Here's the place.
Loading ไง
นี่คือสถานที่
See if you can find anything worth bringing back to headquarters.
ที่ว่า ลองไปดูสามารถค้นเจอของบางอย่างได้ โอ้โห ทุกคน ดูที่นี่ดิ
ยังไงสิ
สภาพนี่แบบว่าอย่างกับ farm ร้างเลยเนาะ แล้วใครเป็นคนขับรถมาจอดไว้แบบนี้เนี่ย
นั่นดิ
น่าตีตูดจริงๆเลย
พี่ไม้อะดิ
นุ่นปากิจนุ่นเฮ้ย
เฮ้ยพี่ไม้ทำไมจอดแบบนี้แล้วพวกเราจะหนียังไง
พี่ไม่ได้ครับ เอาเลื่อนรถไปล่ะ
เออเลื่อนได้ปะล่ะถ้าเลื่อนได้ก็เลื่อนเลย
<laughs> พยายามอยู่เลื่อนไม่ได้
แล้วก็ขึ้น end credit เกมไปเลย
We need to figure out what's going on.
เฮ้ยถ้าไก่เต็มไปหมดเลยไก่มันวิ่ง
เออ เห็นเขาบอกว่าเจ้าของ farm เนี่ยเปลี่ยนไปแล้วก็แปลงร่างเป็นปอบไปแล้ว ตอนนี้เราจะมาดูที่ farm นี้กันนะคะ ว่ามีเบาะแสอะไรบางอย่างบ้าง แล้วเราพอที่จะแก้ไขเรื่องนี้ได้หรือเปล่า
อืม
โอ้โห ไก่ที่น่าเอาไปทำไก่ทอดจริงๆเลย
ไปทางไหนอะ
นี่เลยบ้านหลังเนี้ย
คุณก็เปิดประตูเข้าบ้านไปไง
ขอประตูก่อนด้วยนะ
อ๋อ
ระวังนะ
เอาเปิดไม่ได้อะ
เปิดอีก
เปิดดิ เปิดใหม่
ว้าย
เฮ้ย
โอ้ย
โอ้ย
โหนี่ออกแรงเยอะไปเปล่า
โอ้ ขอโทษครับผมเปิดประตูแรงไปหน่อย
บ้านเขาพังเลย
เออ ฮัลโหล มีใครอยู่ไหมครับ โอ้โห
โอ้ยไปบ้านพังหมดเลยอะ
สภาพเฟอร์นิเจอร์แถวนี้คือ
นี่มีเอกสารตรงนี้
ไม่เหลืออะไรแล้วอะดูดิ
มีเอกสารตรงนี้
นี่มันบอกว่า
ไหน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 
ฉันไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นกับเธอเธอเปลี่ยนไปนะ
เฮ้ย เฮ้ยเสียงอะไรอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ฉันได้ยินเสียงเหมือนกัน เสียงเหมือนแบบหมามัน ทุกคนทุกคน
หมาแล้วเนาะ
ฉันเจอกระทะเราหยิบกระทะป้องกันตัวไว้ก่อนเลย
หมาแน่เหรอ
โอเค
ไป
ได้เลย
เผื่อ
โอเค
ดิไปดิ
ว่ามีโจรมีอะไรแถวนี้ เพราะว่านี่เป็น farm ร้างไง ตรงหน้าประตูมีบันทึกด้วยอะ
กดอะไรใช้อะกดอะไรใช้อะ
เขาเขียนว่าอย่าเข้าไปในโรงนา เธอไปแล้ว ลูกๆไปแล้ว ชีวิตฉันไม่เหลืออะไรอีก ฉันจะใช้ตัวเองเป็นเหยื่อล่อ แล้วขังเธอไว้ในโรงนา ลงชื่อโจ เฮ้ย
เฮ้ย
นี่ไง เสียงที่เราได้ยินมันอยู่ในโรงนาหมายความ
อือ
อ๋อ
ว่าไอ้ตัวผีปอบนั่นน่ะมันอยู่ในโรงนาแน่นอน
ตรงโต๊ะสิตรงโต๊ะนี่ตรงฝั่งนี้นี่ฝั่งนี้นี่ในโต๊ะนี่
อ๋อ
อุ้ยอะไรวะ
อะไร
อะไร
เมื่อกี้มือไปโดนเปียโน
จุ๊บแจงเป็นไร
โถ่เอ้ย้
โถ่เอ ย ฉันทำกุญแจลงเก็บของหาย ฉันหามันไม่เจอ ฉันจะต้องใช้ครีมตัดสลักเสียแล้วสิ ลงชื่อคาเรน
เอา
ที่นี่สกปรกขนาดว่าแมลงสาบเพียบเลยนะเพื่อน
ครีมอะไรอ่ะกันยูวีเหรอ
เฮ้ยเพื่อน เราถือกระทะอยู่หรือเปล่า
ไม่ใช่ครีมตัดลวดดิ
เฮ้ยถืออยู่ถืออยู่
เอางี้ ฉันเริ่มได้เบาะแสแล้วว่าไอ้ตัวนั้นอ่ะมันอยู่ในโรงนาแน่นอน ส่วนถ้าเราจะเข้าไปเนี่ยเราต้องใช้ครีมตัด
อ่า
งั้นทุกคน แยกย้ายกันไปหาครีม
เจอแล้วเราเจอแล้ว
ขอแบบหน้าขาวใส
เราเจอแล้ว
นั่นคนละครีม
โอเค โอเค Jubjang ได้ครีมมาละ ตัวนี้มีบันทึกอีกอันนึง การดูแลไก่ที่เลี้ยงแบบปล่อยเป็นเรื่องยาก มันวิ่งไปทุกที่จับตัวได้ยาก บางครั้งฉันก็จินตนาการว่าฉันเอากระทะฟาดพวกมัน
เย้ย
อืม
โอ
อ๋
้
ต้อง
อ
กระทะฟาดไก่เหรอ
เข้าใจแล้ว ทีเนี้ยเรามาปราบผีปอบใช่ไหมเพื่อน
เฮ้ยเสียงอะไร
อ่า
อ่า
หมายความว่าถ้ามันมาเจอเราเนี่ย เราอาจจะต้องมีตัวล่อ ทุกคนหยิบกระทะที่ได้มาแล้วหรือยัง
เอามาแล้ว
มีแล้ว
ได้แล้ว
ทุกคนไปฆ่าไก่ก่อน เราจะเอาไก่มาป้องกันตัวเราเพื่อล่อไอ้ผีปอบนั่น
โอเคโอเค นี่ไก่ไก่
ได้เลย
เฮ้ยเพื่อน
ไก่ไก่ไก่
ไปห้
อะไรหรออะไร
องน้ำบ้านนี้ทำไมมันสีเขียวเงี้ย
เฮ้ยนายอย่าเพิ่งยุ่งกับห้องน้ำเลยเรามาช่วยกันตีไก่ก่อนไก่อยู่ไหนเนี่ย
โอเค
กูกุ๊ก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 
นี่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่นี่
บอก
กุ๊ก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 
นายอยู่ไหนกันวะ
กุ๊กกุ๊กกุ๊ก
อยู่หน้าบ้าน
เฮ้ย
หน้าบ้านไง
อ๋อ
ฉันไม่เจอไก่เลยอ่ะฉันเจอแต่ตัวอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยนี่ตัวกินไก่
นี่นี่ตัวนี้ เราตีให้เราตีให้
มานี่มานี่มานี่
Jubjang ตัวกินไก่
<laughs>
เอาละเรียบร้อยฉันได้ไก่มาละเฮ้
ไหน
แล้วนี่มันอะไรอ่ะเพื่อน แถวนี้มีโรงสีไม้ด้วยแหละ
เฮ้ย ไหนเราลองเปิด
แต่ว่ามัน
โอ้
สิ
ล็อกประตูไว้อ่ะ
ไหน เป็นไร
อะไร
ใครเปิด
มีของอยู่ข้างในเราเปิด
อ๋อ Jubjang
เรามี
เธอ
เก็บของ
Jubjang
ครีม
ตกใจอะไร
มา อุ้ยตกใจเลย
ตกใจ
อุ้ย
ทุกคนระวังนะข้างในมีสารเคมีเพียบเลยอ่ะเขียวอือเลยเนี่ย
อ๋ อ
อืม
ใกล้ตายที่นี่เขาทำอะไรกับพวกไก่กันเนี่ยเขาเอาสารเคมีนี้มาทำอะไรน่าจะเอา
อุ้ย
เหมือน
มาฆ่าแมลงอย่างแน่นอนแต่มันเป็นพิษนะ
มันจะเป็นวัชพืชน่ะ
ไก่ที่ส่งออกจากที่เนี่ยน่าจะกินไม่ได้แล้วล่ะ
ยาพิษ
โอ้ไก่เป็นพิษเหรอ
ดูดิเต็มไปหมดเลยอะ
โห ถุงสารเคมีเพียบเลยอ่ะ
เฮ้ยมันมีให้อ่านตรงนี้เขาบอกวิธีการใช้งานด้วย
จริงเหรอฉันเจอบันทึกอันนึงเป็นใบแจ้งหนี้เขาบอ
ใบแจ้งหนี้วะ
อ้าว
กว่าบริษัทนี้เนี่ยทำอุปกรณ์ทำ farm ยาพิษสำหรับกำจัดพืชแมลงเป็นอันตรายในถุงเดียวมี45ถุงสามารถเอาไปผสมน้ำเพื่อออกฤทธิ์แรงและผลิตภัณฑ์นี้มันมีวันหมดอายุและก็อาจจะใช้ไม่ได้ผลด้วยไม่ควรใช้กับสัตว์หรือมนุษย์
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้
แต่เราใช้กับผีได้หรือเปล่า
หรือว่าเราจะเอายาพิษไปผสมน้ำแล้วให้เอาไก่จุ่มให้ปอบกินอย่างงี้ป่ะ
เออ
เฮ้ยแต่
ฮะ
เฮ้ย
ว่าเราน่าสงสารไก่นะ
มันตายแล้วแหละ
โอ้โหเอากระทะ
ตรงเดี๋ยวก่อน
คอหักขนาดเนี้ย
ทุบขนาดนี้
นายสงสารตรงไหนเนี่ยห้อยคอห้อยอยู่นี่
<laughs> สงสารอีกเหรอ ถือห้อยอยู่เนี่ย <laughs> แต่ละคน
โอเคโอเค
แต่ว่าเราต้องมีคนหนึ่งเสียสละพี่กิต เก็บถุง
อะไรเหรอ
เก็บถุงมา
พี่กิจเก็บถุงไป โอเค
อ่ะเก็บแล้ว
ตอนนี้เราได้ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรมาเรียบร้อยแล้วฉันว่าเราจะลองกลับเข้าไปในบ้านดูอะว่าเฮ้ย
อุ้ย
สัตว์ประหลาดดูท่าทางแข็งแกร่ง
เฮ้ยมันมาแล้ว
อาจจะมีวิธีทำให้มันอ่อนแรงลง
มันมาแล้วมันมาแล้ว
อย่าบอกนะว่ามันหนีออกมาจากตรงนั้นได้แล้วอะ
หมาเหรอ
เฮ้ยทำไงอ่ะ
เฮ้ยทุกคนรีบออกจากที่นี่เร็ว ฉันว่าที่นี่มันไม่ปลอดภัย
ถูล็อก
แป๊บนึงเดี๋ยวเราเปิดให้
เร็ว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  เฮ้ย พี่ขีดเห็นอะไรบางอย่างไหม มีตัวอะไรอยู่แถวนี้หรือเปล่าว้ายว้าย
ไม่เห็น
อะไรอะไร
ดูจ้าดูจ้านั่นไงอยู่ตรงต้นไม้โอ้
อุ้ย
ถอยถอยถอยมาถอยมาถอยมาอย่าไปอยู่ใก
ยโอ้ยมันทำอะไรเนี่ย โอ้โ
เฮ้ยมันวิ่งมันวิ่งมัน
ล้มัน
ห
วิ่งมานู่นแล้วมันวิ่งมานู่นแล้ว
หิวจังเลยจ้าโอ้โหมันเดินแบบชักกระตุกเลยอะเพื่อน
แต่มันหิว
เฮ้ย ไปรวมตัวกันอยู่ตรงนั้นไปกลัวกันบ้างหรือไงอย่ารวมกันเป็นกลุ่มเราต้องกระจายออกไป
ตอนนี้เราว่าเดี๋ยวพาพี่กิตไปหาแหล่งน้ำดีกว่าว่าเราจะเอาแหล่งน้ำไปผสมได้ไหม
เราต้องหากระมังว่าล้างน้ำอะไรเงี้ย
ได้เลยได้เลยโอเค
ไป
ตรงไหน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 
เราเป็นแก๊งปราบผีเราต้องไม่กลัวผีวายมัน
อุ้ยมันมา มันเดินกลับมา
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่ปลอดภัยไม่ปลอดภัย
มาแล้ว มันมา
อุ้ยมันกินไก่มันกินไก่
เฮ้ย
เฮ้ย
แล้ว
ไปวิ่ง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 เร็ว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 
มันกินไก่มันกินไก่มันกินไก่
วิ่ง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 
เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว
งอม อร่อ
เฮ้ย
รอ
ย
เราเจ
เราด้วย
โห
อแหล่งน้ำตรงนี้เราเจอแหล่งน้ำ
เฮ้ยเฮ้ย
เร็ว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 
พี่กิตใส่พี่กิตใส่พี่กิตใส่มันมาแล้วเร็วๆพี่กิต
เฮ้ย นี่มันอะไรอะ
ใส่แล้ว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 
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
เฮ้ยใส่ไก่ไอ้ดูไก่เขียว
ไก่เขียวเลย
มันมาแล้ว
มาไก่เขียว
ไก่ฆ่าแมลงเอาให้มันกินเอาให้มันกิน
เอา
เอาอะไรเนี่ย
โอ้เวนเอา
โอ้ my god
ทำไมมันไม่กินไก่ไปกินแป้งแทน
เออ
พี่แป้งน่าอร่อย
โอ๊ย มันไม่กินไก่มันกินฉัน
มันไม่ยอมสนใจไก่
ตอนนี้ ฉันรู้สึกมึนหัวมากเลยเพื่อน เหมือนกับว่าฉันโดนผีปอบเข้าสิงแล้วอะ ดูเหมือนว่ามันจะทำให้สัตว์ประหลาดอ่อนแรงลงเราต้องทำไปเรื่อยๆ
เออมา
โอ๊ยตายแล้วแล้วฉันจะเกิดใหม่ได้ยังไงอะ
เฮ้ยเรามีวิธีอยู่ข้างหลังบ้านเมื่อกี้เราแอบเห็นว่ามันเป็นสุสานเราน่าจะไปขอพรได้นะ
เฮ้ย
เออ
เฮ้ยตรงนั้นมีสุสาน
ไป
ใช่
โอเค
ไงอะ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวฉันขอไปรอที่สุสานนะฉันจะลองไปขอพรดู
ไปขอพรไปขอพร
โอเค
ฮัลโหล ฮัลโหล ใครก็ได้ช่วยผมด้วยขอให้ผมออกจากการหลับไหลด้วยเถิดเพียง
เป็นไงหายไหม
อย่าเดินไม่ถึง
ฉันว่าสุขภาพของเธออาจจะฟื้นขึ้นมาได้เราต้องรีบให้ไก่เธอกินเธอจะได้แบบอ่อนแรงลงเรื่อย
โอ้ย
เฮ้ยเพื่อนนี่อะไรอะ
ๆเฮ้ยนี่แหละนี่น่าจะเป็นที่ชุบแน่นอนเลย
ใช่
เฮ้ยเห็นไหมว่าการขอพรของฉันได้ผลเอาละโอ้โหชุบตัวตัวเองขึ้นมาขอบคุณมากเลยเทพธิดา
ใครมีไก่
เอาละทุกคนตอนนี้เราต้องช่วยกันนะต้องช่วยกันเอายา
เทพธิดาพยากรณ์
ฉัน
ฆ่าแมลงใส่ไก่ แล้วก็ให้กับไอตัวปอบนั่นกินแต่ว่าต้อง
ใช่
ไปเอาไก่ก่อน
ฉันพยายามตีไก่อยู่
คอยระวังเฮ้ยมันอยู่ข้างหน้ามันอยู่ข้างหน้า
อุ้ยอะไรอะไร
เฮ้ยผมมีไก่ผมมีไก่
โอเคโอเคไปไปไปพี่กิตนำไปเลย
พี่กิตเดินนำพี่กิตนำ
นำ
ค่อยๆเดินค่อยๆเดินมันไปไหนหรออุ้ย พี่อย่าเสียไก่ถอย่มาก่อน
ไก อยู่ไหนอะไก่
อ้าวมัน
พี่กิตมีไก่ยังไงวะ
อุ้ย
พี่กิตไม่มีไก่
พี่กิตยังไม่ได้ถือ
พี่กิตว่าตัวเองมีไก่แต่ไม่มีไก่ทุกคน
อ้าว
เอาอยู่ไหนอะ โอ้โหพวกคุณนี่สนกันจังเลยวะ
พี่ไม้ตีไก่พี่ไม้ตีไก่
สงสัยพี่กิตไม่อร่อยอะ
พี่มีไก่แต่พี่อยู่หน้าบ้าน
พี่ไม้
เอาเมื่อกี้
สงสัยพี่กิตไม่อร่อยมันเลยฆ่าหนูอีกแล้วเนี่ยโอ้โห
กำเรามาด้วยกันเรามาด้วยกัน
เฮ้ย
เฮ้ยมันไปนู่นแล้ว
ดูข้างหน้านั่นดิมันยังคงหาศพพวกเราอยู่นี่ตอนนี้พี่กิตเกิดใหม่ละ
พี่กิตไปเก็บพิษ
ปะพวกเราเกิดใหม่พร้อมกัน
พี่กิตไปเก็บพิษ
มันต้อง
Let's go
มีคนนำผมดิผมไม่มีอะไรป้องกันตัวครับ
นี่ก็ไม่มีไก่เหมือนกันเนี่ย
มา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 ผมเอง
ฉันมีไก่ฉันมีไก่
โอเคไป
เฮ้ยมันอยู่ตรงนู้นระวังนะระวัง
เอาล่ะตอนนี้เราต้องไปหาไก่เพิ่มนะคะเพื่อที่จะเอามาใส่พิษให้กับไอ้ลุงป้านั่นน่ะฉันไม่รู้ว่ามันเป็นเพศไหนกันแน่แต่ถ้าอ่านจากเอกสารแล้วเหมือนกับเป็นเพศหญิงเนาะ
ใช่
เขาชื่อว่าคาเรนป่ะคาเรน
เออ
เฮ้ยมันมา
ใช่ใช่ได้
อุ้ย
มันไล่ มันไล่อะไร
มันไล่ไก่เปล่า
มันไล่ไก่มันไล่ไก่ไปเร็วไปเร็ว
โอ้ย
มันมากินไก่อยู่มันกินไก่อยู่
นี่มันกำลังกินไก่อยู่เลยเนี่ยโอ้โหงอม
เร็ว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 
ไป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 
งอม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 จังหวะนี้แหละทุกคนทุกคนไม่อยู่กับฉันเลยทุกคน
หนีหมดแล้วทุกคนหนีหมดแล้ว
พี่มาแล้วผมมาแล้วผมหนีมาแล้ว
เอาล่ะนะฉันขอพิษก่อนอันนึง
ใส่พี่กิต
เผื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆเอาเหรอ
พิษเอามาแล้วพิษเอามาแล้วเพื่อนๆเอาพิษมาแล้ว
ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พีทถุงเดียวพอถือไก่สามคนได้ไหม
ได้ งั้นตอนนี้ฉันถือพิษเลยเฮ้ยมัน
เฮ้ยมันมามันมามันมา
มาจากหลังบ้านมาจากหลังบ้านเฮ้ยทุกคนระวังทุกคนระวัง
มันเอาแล้วมันเอาไก่แจงไปมันเอาไก่แจงไปลบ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 
มา
พี่ไม้อยากให้ไก่สดมัน
หนีก่อนหนีก่อน
เร็วมาเร็วมาเร็ว
กิน
ทุกคนมาที่หน้าโรงนาเลยตอนนี้รู้สึกว่าโรงนาเรายังไม่เปิดเนาะ
ใช่
ยังไม่เปิดเลยต้องมี
มันต้องมีความลับอะไรในโรงนาแน่เพราะมีคนบอกว่าเขาเนี่ยได้ขังเธอไว้ในโรงนาไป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 โรงนาก่อน
มันต้องมีครีมปะ
เดี๋ยวเราค่อยมากำจัดมันเราต้องหาเบาะแสทุกอย่างให้ครบถ้วนก่อน เผื่อว่าเวลาเราไปส่งงานเนี่ยเราจะได้บอกเขาได้ว่าที่นี่มันเกิดขึ้นจากอะไรกันแน่เราจะได้เงินเพิ่ม
ใช่ใช่
เราตัดแล้วนะ
ไป
ตัดเลยตัดเลย
ตัดเลยเอ้
เอ้ย
ยเสียงประตูแบบดังมากอะ
โรงนา
เสียง
เฮ้ย
โรงแห่ง
ประตูน่ากลัว
ฉันอยู่
ความลับ
จังเลย
ตรงกลางนะฉันไม่มีไก่ ในโรงนานี้มีฟางเต็มไปหมดเลยแล้วก็มีเศษข้าวด้วย เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
อะไร
อะไร
ตกใจเพื่อนวิ่งมาเหมือนลุงเลย
ทำไมวิ่งมา เหมือนต้อง
อุ้ยขึ้นไปข้างบนดีกว่าเพื่อนไป
ลุงอะไรล่ะ มาข้างบน
ขึ้นไปมา
เฮ้ยมันมาแล้วเข้ามาในโรงนาแล้วเ
เฮ้ยเฮ้ย
ระวังระวังเงียบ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 
ข้ามาในโรงนาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยจริงด้วยจริงด้วย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยตอนนี้เราต้องแตกฮือเรา
มันกินไก่ไปแล้ว
แต่
ต้องแตกฮือแล้ว
ไข่ไก่หายแตก
คือ
อุ้ยเราอยู่ไม่ได้เราอยู่ไม่ได้แล้วอยู่ไม่ได้แล้วเร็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 วหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนเดี๋ยวเรา
ฮือไปเลย เดี๋ยว ผมสกัดมันให้
ไปดิ
ค่อยกลับมาอ่านเอกสารต่อ
ไปดิไปดิผมอยู่ข้างหลังให้
อุ้ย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 หนูไม่ไหวแล้วหนูกลัว
ผมก็มีไก่เขียว
เฮ้ยทุกคน
ผมไปแล้ว
โอ๊ยมีคนฆ่ามีคนโดนฆ่า
นึกว่าไก่คน
ก็บอกผมเอาเดี๋ยวผมอยู่ข้างหลังให้
นึกว่าไก่คนอื่นไอ้เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
เฮ้ย เฮ้ย ตอนนี้เราได้สูญเสียพี่ไม้ไปแล้วแต่สิ่งที่เราทำได้นั่นก็คือเก็บไก่ตอนนี้สิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องรีบยัดไก่พิษให้เจ้านั่นให้มันอ่อนแรงลงเพราะว่าตอนนี้พลังมันดูเพิ่มขึ้นเหมือนเดิมอ่ะ
มองไม่เห็นว่ะ ผมต้องไปเกิด ใช่ใช่ ถ้ามันกินไก่ดิบมันจะเพิ่มขึ้นไงเราต้องกินไก่พิษ
โอเค
โอเค พี่กิตเกิดยัง
พี่เกิดตั้งนานแล้วทำไมนู่น
อ๋อ
ผมกำลังเดินไปสุสาน
พี่ไม้เกิดยัง พี่ไม้ไปเอาพิษเลยนะเดี๋ยวพวกเราจะไปรอกันที่ท่าน้ำเร็ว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 
มันอยู่ไหน มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
มันอยู่ข้างหลังบ้านอยู่หลังบ้าน
ตอนนี้มันน่าจะอยู่ในบ้านอ่ะฉันว่า
มันอยู่ข้างหลังมันอยู่ข้างหลังกำลังอ้อมไปข้างหน้า
เฮ้ย
เอาชิกูตกใจทำไม
เฮ้ย
หาพังไปสุสานอยู่
มันเอาไก่แจงไปแล้ว
ตอนนี้พี่กิตมีไก่พิษอยู่หนึ่งตัวแป้งมีไก่ดิบ
แจงไม่มีไก่
แล้วก็
โอเค
Jubjang มีไก่ดิบป่ะ
เลย ไม่มีเลย
โอเคพี่ไม้กับ
ไป
Jubjang ไปล่าไก่มาเดี๋ยวเราจะรอกันที่ท่าน้ำ
เราต้องไปเอากระทะ Jubjang
พี่กิตมา
พี่กิตต้องพาไปอ่ะ
พี่ให้พี่ไปไหนเนี่ย
มากับหนูนี่ไง
แป๊บนึง
เอาไป
มันอยู่ไหน
กระทะ
งั้นเดี๋ยวเราไปด้วยกันได้ปะ
วะมันอยู่ซ้ายมันอยู่ซ้าย
เก็บเลยปะ
พี่ไม้เก็บพิษ
แล้วใครถือพิษอ่ะ
โอเคพี่ถือพิษแล้ว
โอเคปะทุกคนไป
ไปไปไป
ไป
ไปเจอกันไปเจอกันไปเจอกันที่นู่นเลย
ท่าน้ำท่าน้ำท่าน้ำ
เฮ้ยเดี๋ยว ประตูหลังไอ้ลุงอยู่ตรงสุสาน
ทำไมอยู่ไหนวะ
โอ้ยโอ้ยมันมามันมามันมา
พี่หนีขึ้นมาชั้นสอง
พี่กิตเท
ไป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 
ไปพวกเราไปที่บ่อน้ำไปที่บ่อน้ำ
พี่ไม้เอาพิษมาใส่
ไปที่บ่อน้ำเร็วเร็วเร็วพี่กิตเปิดน้ำเปิดน้ำเปิดน้ำ เปิดน้ำเลยใครมีพิษ
พี่
เปิดแล้ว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 
ไม้มีพิษ
พี่ไม้แล้วพี่ไม้มีพิษแต่พี่ไม้ไม่ตามมา
พี่หนีมาลุงขึ้นบ้านมาแล้วมาแล้ว
เร็ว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  ตอนเนี้ยน้ำเราเปิดแล้วแต่มันค่อยๆลดลงเรื่อยๆ
เออ ไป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 
เราต้องรีบแช่ไก่ โอเคแช่ไก่เรียบร้อย เอาล่ะเอาไปให้ลุง
นี่มันมาอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่กินไปซะไอ้ลุง
เออลุงมา
กินเลยเออ
ไปเอาไก่เอาไก่เอาไก่
ทุกคนไปตีไก่รอตอนนี้ป้าเริ่มกลายเป็นปีศาจแล้วทุกคน
โอเคผมถือไก่แล้วถือไก่
เราต้องรีบ เร็วๆๆๆๆๆโอ้โหระทึกเหมือนกันนะเนี่ยเพราะว่าเราต้องรีบทำเวลาไม่งั้นมันจะฟื้นพลังเร็วและไก่ที่นี่ก็เยอะเหลือเกินเฮ้ยมันนี่นี่นะนี่นะไอ้ไก่
เฮ้ย ลุงไปหน้าบ้านนะลุงไปหน้าบ้านนะ
แล้วใครถือสารพิษ
ได้ไก่มาแล้วไป
ขอถือพิษตัวหนึ่ง
ใครถือพิษใครถือ
ใครถือพิษหน่อย
เดี๋ยวผมไปหาพิษก็ได้
นี่พิษอยู่นี่พิษอยู่นี่ผมหยิบพิษให้
มา
เราหยิบแล้วใช่ไหม
มีไก่ตัวหนึ่งใครไม่มี
ผม
ไป let's go let's go let's go
ไก่เชียว
รีบ รีบใส่พิษลงไป
ใส่สิคุณ
ไปไปไป
มันต้อง
แกใส่แล้ว
ไปไป
รอน้ำมันต้องรอน้ำเต็มก่อน
เฮ้ย
มา
นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันมาแล้ว
ตอนนี้แหละ เราต้องหาเอาไปกิน
เออ
เอาไป
ให้มันกินเรียงคนเลย
เอาไปกิน
เลย
วิ่งไป
กินทีละคนกินทีละคนกินทีละคน
แล้วทุกคน ผัดกันผัดกันผัดกันเอ้ยหน้ามันของมันเขียวแล้วหน้าเขียวเลย
เฮ้ยแสดงว่ามันใกล้แล้วมันใกล้แล้ว
ทุกคนดูดิหน้าเขียวเลยเฮ้ยพิษของเราได้ผล
เฮ้ยมันไปหาใคร
อะไรวะน่ะเอ้า
พิษของเราได้ผล
มันเมินเธอน่ะ
เร็ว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 
ไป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 
เฮ้ยตอนนี้เราไม่มีแล้วอะ
นี่ ไอ้ไอ้
ตีด้วยตีด้วยตีด้วยตี
ลุง
เอาไม่สน Jubjang อ่ะไม่สน Jubjang อ่ะ
ฮ่า Jubjang ไม่น่ากินไง Jubjang ไม่น่าอร่อย
มันกินแล้วกินพี่ได้
ตอนนี้มันเริ่มหงิกหงิกหงิกงองอแล้วอะเสียงครางของมันดูเบาลง
พี่หยิบมาแล้วพี่หยิบมาแล้ว หยิบพิษมาแล้ว
พวกเรา
พี่หยิบพิษมาแล้ว
ยังไม่มี
ดูดิพวกเรา
ว้าย
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยมันตาย
ตอนนี้มันสลบไปแล้ว
มันตายแล้ว
เฮ้ย
ดูเหมือนว่าเธอจะเสร็จแล้วเราต้องรีบพาเธอไปที่รถตู้ ไปเถอะไปเร็วเร็ว
เอ้า
เฮ้ย
เร็ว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 
เฮ้ย
สลบ
โอ้ย
เพื่อนเราเนี่ย
แล้วเหรอ
พิษของเราได้ผลแล้วเราจะพาเธอไปยังไงอะ
เฮ้ยเพื่อน
วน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 
น่า
คุณดูสนุก
เรามีรถแว้นเอาไป
พี่แต่ว่าพาไปประตูอ่ะมันก็จับไปทดลองหรือเปล่าอ่ะ
เราจะเอาสิ่งนี้ เออนั่นน่ะดิ
เราพาเขาไปฝังไม่ดีกว่าสงสารป้าเขา
เฮ้ย ฉันไม่อยากให้เขาไปโดนทดลองเลยอะจริงๆแล้วเขาก็แค่ทำผิดพลาดแค่เปิดกล่องนั้นขึ้นมาฉันว่าเราเอาเขากลับไปที่
อืม
เดี๋ยว
ศาลพระภูมิเอ้ยไม่ใช่สุสานแล้วนี่อะไร
แว้นบ้าน
เอ้ยอะไรทำอะไรเนี่ย
แหวนเหรอนี่แหวน
พาป้าเวน
ไปเถอะพวกเรา
ไป
เราจะไปพาป้านะคะไปที่สุสานเพื่อปลดฉากจบลับเนาะ
ใช่
ใช่
มาไปดูกันดีกว่าว่าถ้าป้าแกเนี่ยไม่ได้ขึ้นรถตู้นะคะแกจะเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ไหนอะ
มา
เราไปฝังหลุมไหนดีอะ
ป้าขอให้ป้าไปสู่สุคตินะ
นี่เอาลงกล่อง
เฮ้ยหลุมใกล้ๆนี่หรือเปล่าใกล้ๆรังอะ
เอาลงกล่องเปล่าเนี่ยกล่องเนี้ย
ตัวป้ามันใหญ่
นี่มันอะไร
อุ้ยอุ้ย
ไปนะ
เฮ้ย
อุ้ย
โอ้ my god
เดี๋ยว อะไรวะนี่
โอ้ไม่ เฮ้ย เหมือนกับไอ้ถังอันเนี้ย ที่ป้าเคยบอกว่าป้าได้กลิ่นน่ะ
โอ้โห
เออ
เออไอกล่องนี้ป่ะ
ใช่กล่องนี้เลย
เฮ้ยอะไรอ่ะลองเปิดดูไหม
แล้ว
เอามันปิดไปแล้ว
ยังไงต่อไปอะเปิดได้เหรอถ้าเปิดเนี่ยเดี๋ยววิญญาณปีศาจก็ออกมาหลอกเพื่อน
เฮ้ย
ว้าย
เฮ้ยพี่กิต
โอ้แสง
เฮ้ยเปิดทำไม
พี่ทำอะไรเนี่ย มันมีแสงอะไรบางอย่างโอ๊ยแสบ
เฮ้ย
โอ้โห
ตา
โอ้ย
โอ้โห เอาเฮ้ยไก่อะไรน่ะ
โอ้ ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย
นู่น
นี่มันอยู่
ไก่ยักษ์
นู่นนู่นนู่น
นี่มันเข้าบ้านไปแล้ว
นู่นมันวิ่งไปนู่นแล้ว
โอ้พระเจ้าวิญญาณป้าได้กลายเป็นไก่ยักษ์พวกเราตี
ไปมัน
ไอ้ไก่
มันเฮ้ยมันวิ่งหนีตีนะ
ดัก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 นี่แน่
ตี เหมือนลูกเทนนิสอ่ะ
อืม
เออมันวิ่งกลับมาวิ่งกลับมา
เฮ้ยนี่แน่
ตีมันให้มันกลับมาอย่างนั้นถูกต้องอุ้ยแกเป็นผี
นี่แน่ นี่แน่
อืม
ร้ายนี่เราปราบผีด้วยกระทะเอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ตาย
อุ้ย
มันตาย
ยังไง
แล้ว
แล้ว
เอือ
และแล้ว วิญญาณของป้าก็ได้ตายจากไปในร่างของไก่ยักษ์ เอาละทุกคนไว้อาลัยให้กับป้า1 นาที
โอเค
นั่นเราไปตีไก่ไว้อะไร
<laughs>
อย่าไปตีไก่เล่น
เราไว้
แม่ครับแม่ตายแล้ว
อืม อืม
ป้ากลับได้ไหม
ในเมื่อเราฆ่าวิญญาณของผีปอบได้แล้วฆ่าไก่ปีศาจได้แล้วเรากลับไปหาหัวหน้าดีกว่ารายงานเขาว่าเราได้กำจัดผีทั้งหมดแล้วในนี้ ขึ้นรถตู้เหอะไปอย่าเสียเวลาเลย
ไป
Let's go ดูเหมือนว่าเธอจะเสร็จแล้วพาเธอไปที่รถตู้เดี๋ยวก่อนนะแกทำอะไรกับสัตว์ประหลาดน่ะ
ไป
คุณไม่ได้เอาสัตว์ประหลาดกลับมาด้วยนี่นะไม่มีทางเลือกนอกจากใช้คุณเป็นตัวทดลองของเรามาดูซิว่ากล่องนี้มันทำงานยังไงเราจะโยกย้ายผีที่หิวโหยกลับออกมา
ไม่
ไม่นะ
เป็นไก่แทน
โอ้โห
เราเป็นผีปอบเหรอเนี่ย
อันนี้คือฉากจบลับนะคะในเกม Pacify Map Farm นั่นเอง